สวัสดีครับ สวัสดีอยู่กับดัมซิ่งศรีสะเกษครับ นี่แมคโครเคลียร์ทางล่อเราดำครับล่อเราดำมาก เจ้า Komatsu pc สองร้อยขีดห้า ดากแดงในตำนานครับตัวนี้ รุ่นตูดแดงในตำนาน รุ่นนี้เป็น control ยาวครับ ยาเพิ่นตัดลงเหลือสั้นๆหนึ่ง นี่ กะสิควรควรแน่ครับรถรุ่นคุณปู่ แล้วก็ใส่ดีของเพิ่นครับนี่ใส่มาหลายปีแล้ว ครับเองครับเฒ่าแก่ครับเอง นี่ เคลียร์ทางล่อรถดำ เออดีไซน์งามแต่ว่า ใครจะเพิ่นมีบ่ ยื่นหน้าฝนนี่แหล้วดีไซน์ก็ดีงามจังหน่อย หอยจะหันมาต่ำผมเลยลูกพี่ โอ้แสงไฟโค้งมาพี่บ่ อ่ามากก็มา ไฟแล้วเราดำที่มาแรงใกล้เติบไปเลยนี่ เออมดแดงคือลายแต่ว่า อุ้ย จะมดแดงตัว ดินแนวนี้คันเจอฝนนี่ก็เรียบร้อยครับเป็นดีไซน์มันหน่วม มันบ่เคยดินโพด โอ้ขวดคือหลายแท้ นี่เพิ่นว่าได้เบิดครับนี่บ่ว่าดินนี่ดีไซน์ดินอยู่นี่ประมาณสี่ห้าร้อยครับลอกประมาณ เมตรสองเมตรนี่ล่ะ โอ้ได้ดินงามครับ นี่ โอเคครับเองก็สิประมาณนี้แหละครับ อารมณ์น้องก็ตึงตังตึงตังอยู่ ก็ถือว่าแน่นครับเมื่อกี้นี่ โอ้ผมกี้ว่าดังเลยผมกี้แน่นดี ท่อ ท่ออ่อนขาดต้นหลังขวานออกเลย อ๋อเดี๋ยวเปิดน้ำครับเปิดน้ำออก ดินทรายไปถมมาได้แล่นมาได้เลยครับมาเปิดออกเลย นี่ดากแดงกันต้นหน้าได้ครับนี่ เออ เปิดทีมลูกพี่เปิดทีมน้ำเนี่ยมันอยู่ใกล้ อ๋อ หลังจากตักดินแล้วก็ เคลียร์ทางรอเราดำมาอีกครับ กะว่าฝนฝนตกมานี่บ่ให้น้ำค้างเลยแล้ว ถมไปลูกพี่น้ำนั่นก็ถมไปเดี๋ยวมันก็แห้งดอก สองร้อยนี่ก็ อาศัยงานขุดสาครับขุดสานี่ได้เร็ว ได้เลิก นี่ที่จอดละบัด โอ้ยขับรถดำไปแล้ว เป็นถนนใหญ่แล้วครับ สิลั่นบ่ขึ้นทางใหญ่แล้ว เออเหยียบลูกพี่เหยียบ เออ โอ้ อ่าเบิ่งแมคโครต่อครับแมคโคร เหมือนควันนี่มันออกไหนแน่น้อยเนาะ พยายามเพิ่นเองนี่มีอยู่ประมาณสามคันนี่แหละครับ มีตาหวานแล้วก็น่าจะมี อิหยังล่ะ อีซูซุตัวใหม่น่ะผมก็บ่รู้รุ่นมันคือกัน แต่ผมเห็นเพิ่นแล่นอยู่ โอ้แผงแอร์สองตัว แอร์มีเด้อครับนี่คันนี้เห็นแต่สิมีแอร์เด้อนี่ ผมถามเพิ่นเพิ่นบอกว่า ถ้าเปิดแอร์แล้วรถดำถอยบ่ถูกทางครับเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยบ่เปิดคนร้อนเอา ที่ล่ะคันเถ้าแก่ขับเองจั่งใดก็อยู่ได้ ถ้าจ้างลูกน้องก็โอ้ยหลายเรื่องหลายราว แต่ก็ว่าแอร์บ่เย็นก็จอด เดี๋ยวก็ว่านั่นเดี๋ยวก็ว่านี่อยู่ รายวันครับ ตัดปัญหาขับเองเลย จบ จ้างแต่ลูกน้องขับรถดำ ผมก็ว่าอยากได้รถดำอีกจักคันหนึ่งไว้สำรองเวลารถเจ้าของพัง มันจั่งบ่สะดุด แต่ว่าก็สิได้จ้างเขาแล่นอีกคือเก่าหั้นล่ะ บ่ทันงานเขา เอาสำหรับคลิปนี้ก็อำลาพาจากซะก่อนครับพ้อกันคลิปหน้าครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยครับ สวัสดีครับ